สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับเฮียตี๋จัดให้ครับ
ครับผมและผมครับนกจัดไปมือขวาเฮียตี๋จัดให้ครับผม
ขายด่วนขายไว
ครับ
สโลแกนนี้ ไม่ก็ต้องเป็นของเราอยู่แล้ว
ใช่
นะราคาโจรมาให้ท่านเลือกอีกแล้วครับ
ครับผม
วันนี้ 1 2 3 4 5 คันโจรทุกคันนะไล่ตั้งแต่คันแรก
โอ้โห
นี่ใครเห็นก็นึกว่า
ใช่
48 ที่ท่านเห็นอยู่นี่คือ Iron883 ปี 2021.22 นะสีเทาจะเรียกว่าเป็น custom ก็ได้เลย เพราะว่า ชุดหน้าไม่ว่าจะเป็นโช้คหน้าและล้อนี่เป็นของ
ครับ
Fat Boy Softail นะชุดหลังเป็นของ Fat Boy ท่อคู่นี่ก็เป็น Vance and Hines นะ crash bar ตรงรุ่นก็มีเรียบร้อยแล้วนะแล้วไมล์น้อยด้วยไมล์หลักพันโล ไฟหน้านี่ก็เป็น LED เรียบร้อยแล้ว คือถือว่าสวยจบครบสมบูรณ์แบบ นะ คุณลองไปดูด้านหลัง มันจะใหญ่บึกบึน
ใช่มันดูบึกเลยอ่ะ
ดูบึกไหม
ใช่มันดูใหญ่
ดูบึกไหม
ใหญ่โต
ป้ายทะเบียนนี่ก็ไปอยู่ข้างล่างเรียบร้อยแล้ว
อ่า
นะ มันดูจบครบสมบูรณ์
ใช่
และที่สำคัญเลยนะ
ครับ
ทีเด็ดของคันนี้เลยนะ โอ้โห กล่องจูนกล่องแฟด
แฟดไปด้วย
แฟดดิ
โอ้โห โอ้โห
เป็นไง
อ๋อแล้วไฟเบรกมาอยู่นี่ด้วยนะ
เป็นไง
<laughs> โอ้โหแน่นอน
เสียงเหมือน883มาล่ะ
เสียงมันโคตรกระหึ่มเลย
นี่แรงเสียง48ชัดๆ
ใช่ฮาร์เลย์แม่งต้องแบบนี้
ไม่ 6,000 โล
อ่ะ นี่ฮาร์เลย์แม่งต้องแบบนี้
อ อกลูกว่าจะเดินหอบนิดๆด้วยปุ๊บปับปับปุ๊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 บปับนี่
อ่ะ ปับ ปับปับ
โคตรวินเทจ
อ่ะผม
เป็นโซ่สเตอร์
เปลี่ยนมาแล้วเป็นสเตอร์แล้ว
ใช่สายพานก็ธรรมดาไป
อ่ะ
นี่คือจิ๊กโก๋ของแท้
ใช่
รถมันต้องมีความดิบเถื่อน
เป็นจิโก้เลย
นะฉะนั้น เฮ้ยปีใหม่ขนาดนี้
ครับผม
ในตลาดก็อยู่429 439 449นะแล้วจัดไฟแนนซ์ออกรถ0
อ่า อ่า
บาทคันนี้เอาไปเท่านี้พอ
ครับ
419,000
419,000โอ้โห
นะคันต่อมาคาวาซากิ Z900 SE Special Edition ปี
SE 20
2020 นะคันนี้ สีน้ำเงินตัว Special นะมาพร้อมท่อ slip-on โยชิมุระกระจกปลายแฮนด์มีแล้ว
ครับ
มือเบรกมือคลัตช์แต่งมีแล้ว ชิวหน้าแต่งมีแล้วไฟเลี้ยวแต่งมีแล้ว
ครับ
นะ
ท้ายแต่ง
ท้ายสั้น
ครับ
ก็มีให้เรียบร้อยแล้ว
ใช่
นะบางคนหลังกันดีก็เป็นคาร์บอนโซ่สเตอร์ใหม่กิ๊บ
อ่า ครับผม
นะ โอ้โห จอสี เป็น Full LED จอสีไมล์ 16,000 โล
อ่ะ โอ้โห
สภาพแบบนี้
ครับ
น้องป้ายแดงแบบนี้เอาไปเท่านี้พอ 229,000
229,000
ครั้งต่อมาครับเทพเจ้าสายโดดเทพเจ้า3สูบต้องยกให้เขาเลย
ครับ
นะตระกูลนี้ MT และ XSR 900 คันนี้ปี 2018.19 สีแดงเทาทูโทน
ใช่ ครับ
ถือว่าเป็นสีที่หายาก
อืม
นะเพราะปกติเห็นสีน้ำเงินสีดำ
ครับ
สีเทา
นี่สีแดงเพิ่งเห็น
นี่สีแดงทูโทนตัดเทานะ ของแต่งก็เรียกได้ว่า จัดมาให้แบบไม่มีอะไรเลย
ครับมีเนี่ย
อ๋อที่จับโทรศัพท์แต่ง
ที่จับโทรศัพท์ ของแต่งครับของแต่ง
ที่จับโทรศัพท์แต่งนอกนั้นเดิมทุกจุด
ครับผม เดิมทุกจุด
เดิมทุกตรงนี่เหมาะกับคนที่ชอบรถเดิมๆส่วนใหญ่จะเป็นพวกคนแก่ไง
อ่า ครับ
คนแก่แบบโบราณค้ำเครือ
อุ้ยแต่วัยรุ่น30ต้นๆก็มีนะชอบเดิมๆเลยอ่ะ
ล่ะ ทำไมอ่ะ
คือเขาแบบขี้เกียจไปหาเสียค่าปรับเดี๋ยวนี้ตำรวจเยอะ
อ๋อ
ตำรวจเยอะ
คิดอย่างนั้นก็ไม่เท่ไง
ใช่
แต่ผมก็ชอบนะรถเดิมๆอ่ะ
อืม และเดี๋ยวนี้โคตรดุเลยตำรวจ
นะ นะ ก็ โอ้โหกูเมื่อกี้เกือบหลุดปากแซวตำรวจไปแล้ว เดี๋ยวเป็นเรื่องอีก
<laughs> เดี๋ยวเป็นเรื่อง
เดี๋ยวเป็นเรื่องอีก
เป็นดราม่า
นะ คันนี้ก็สภาพนางฟ้าแบบนี้มาอยู่ที่
ครับ
27,000 โล
โอ้โหเครื่องนิ่งมาก
สุดไหม
เครื่องนิ่งๆ
สุดไหม 189,000 พอ
189,000
คันต่อมาครับ CB 650R ปี 2020 สีแดงของแต่งก็ เรียกได้ว่ามีนิดๆหน่อยๆ
ครับ
นะไม่ว่าจะเป็นนี่น็อตอุดกระจกไทเทตัว
อ่า
ล็อกสายคันเร่ง
ครับ
นะ การหม้อน้ำนะท่อเป็นท่อเดิมอยู่
ใช่
นะท้ายสั้น
ไปตาแมว
มีไฟตาแมว นะ มีแต่ลมเนี่ย
อันนะ <laughs>
ไอ้สมัยก่อนวัยรุ่นนี่กูชอบไหมตอนขับวินอ่ะโอ้ไปหาซื้อติดอยู่นั่นแหละ นะไม้ 7,000 โล นะ
โอ้โหใหม่จริงๆ อืม
สภาพนางฟ้า
ครับ
หาไม่ได้แล้วนะใหม่กว่านี้ก็ป้ายแดงแล้ว ราคาเนี่ย มันเริ่ม ตลาดมันเริ่มแข็ง
อ่า
พอตลาดมันเริ่มแข็งเราก็ต้องทำปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์โดยที่ขายตัดราคาชาวบ้านชาวช่องเขา
ใช่ อ่าเราตัดไปเลย
นะ เราไม่สนใจใครอยู่แล้ว
<laughs>
เจอได้หมดนะใครข้องใจเด้งมา
ครับ
หาไอ้นนท์
อ่า
ไก่นก
อ่าไม่ต้องหาผมหายนนท์ก่อน ผ่านนนท์แล้วค่อยมาผม
ปกติ 19 20
ใช่
190,000 200,000 209,000 วันนี้เอาไปเท่านี้พอปรับลงมาให้แล้วนะรีบนะ
อ่า
189,000 พอ
189,000
นะคันสุดท้ายครับ Suzuki GSX
อืม
S750 ABS ปี 2018.19 นะคันนี้ก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้งานยางหน้าหลังใหม่นะไม่
จด19 ครับ ใช่
14,000 โลเท่านั้นกันล้มก็มีให้เรียบร้อยแล้วท่อนี่เป็นอะไรท่อผ่าอ๋อท่อเดิม
ครับ ท่อเดิม ผ่าท่อเดิม
เป็นท่อเดิมให้อยู่แล้ว
ประกับโดมิโน
เฮ้ย โอ้โหแล้วเครื่องนิ่งๆเนี่ย
อ่า ทดรอบมาแล้วเรียบร้อย โอ้โหไง
เห็นไง
ไง
นี่ไหม เฮ้ย ปกตินี่เท่าไหร่159,000 169,000เราปรับราคาให้ท่านอีกแล้วเพราะเราชอบตัดราคาชาวบ้านชาวช่องเขา
ครับ อ่ะปรับไป ใช่
นะก็อย่างที่บอกครับเด้งมาได้
ครับผม
มาหายนกได้
มาหานนท์ครับผม
149,000 พอ
149,000โอ้โห
สนใจต่อได้ที่เบอร์
0628352742
เฮ้ยทีเด็ดทีเด็ดทีเด็ด
นี่คันนี้
ปี 2022 ตัวนี้เป็น FF SS หรือ
อ่ะ
Street Fighter V4 นะปี
อืม
2022 สภาพแบบนี้เรียกว่านางฟ้า
โอ้โห
V4S เขาไม่เอาท่อแต่งเพราะว่าเขาเป็นคนแก่
อ่ะ ใช่
เขาขอท่อเดิมเราก็จัดท่อเดิมให้เขาไปแล้วเราก็เอาท่อ
ครับ
V4S มาใส่คันนี้
อ่า
นะท่อม้วนได้สูตรแล้วก็มาลงเป็นปลายอาคายิงทรายนะอุ้ยสภาพแบบนี้นางฟ้านะ
ครับ ครับใหม่กิ๊บ
ฟังเสียงก่อนดีกว่า
ใหม่กิ๊บผมบอกเลย
โหไม่เท่าไหร่เอง2 day อีก2 day เนี่ย-2 ไม่ 8,900 อ่ะ
8,900
พูดดูเสียงดิ
โอ้ย หูจะระเบิด
สุดไหม ฮะ ถึงเราใส่ท่อแต่งมาให้ท่านเรียบร้อยแล้วแต่เราก็ไม่ได้เพิ่มราคา
อ่า
เราเปิดไว้ 299,000 เอ้ย
500,000เนี่ย
599,000เราก็ไม่ได้เพิ่มราคาเราใส่ท่อแต่งให้เราด้วยแล้วเราก็ลดราคามาให้ท่านอีก
ครับผม ใช่ อ่ะลดอีก
เหลือ 589,000 พอ
589,000
ไปไล่หามสวัสดีครับ